ผมเลื่อนฟีดหน้าเฟซไปเจอ เขาบอกว่าที่เนี่ยสวย เหมือนญี่ปุ่น พอได้เห็นแค่นั้นแหละ ผมก็ออกมาเลย การเดินทางในครั้งนี้ แผนที่ผมวางไว้ก็คือไม่มีแผน ถ้าจะพูดให้หรูๆหน่อยก็ The plan is no plan นั่นแหละ ในช่วงเวลาที่ย่ำบ่ายแบบนี้ ผมนั่งรถเมล์มาลงสถานีสวนจตุจักร เพื่อเดินทางลงใต้ดินไปยังปลายทางของวันนี้ สถานีลุมพินี
สถานีต่อไป สถานีลุมพินี ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Lumpini. Train doors open on the left.
ผมถือว่าเป็นการออกมาชาร์จแบตให้กับตัวเองซะมากกว่า ส่วนตัวเลือกของความสบายแล้วก็ผมตัดออกไปเลย ผมเลือกที่จะเดินจากสถานีลุมพินีมายังสะพานเขียว กับระยะทางเกือบ1กิโล ซึ่งดูแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ สะพานเขียว จุดเชื่อมต่อระหว่างสวนลุมพินี ไปจนถึงสวนเบญจกิติ เป็นระยะทางที่ค่อนข้างเพลียอยู่พอสมควร กับสองข้างทางที่เต็มไปด้วยบ้านของผู้คน และต้นไม้ใหญ่อยู่เป็นระยะระยะ ผมชอบนะ มันดูมินิมอลดีอะ เดินไปเดินมามันก็เพลินดีนะ ทำงานมาเหนื่อยๆ เรียนมาเบื่อๆ ก็ควรที่จะพักผ่อนเก็บแรงไว้ แต่ผมรู้สึกอยากจะใช้แรงออกมาผจญภัยขึ้นมาซะงั้น มันอาจจะเป็นความคิดที่ดูแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลนะ แต่ไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะมีคนคิดแบบผมอยู่เหมือนกัน
มายังไงไหนบอกดิ
ฮะMRT
มากันตอนไหน
ฮะ
มากันตอนไหน
ประมาณเมื่อกี้
ช่วงเวลาที่ความร้อนของพระอาทิตย์แผดเผาได้ดี ผมนั่งลงใต้เงาของบ้านริมทาง เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เพื่อนของผมทั้งสองคนเดินเข้ามาทัก มาเจอหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมายแบบนี้ เป็นใครจะไม่งงล่ะ แต่ก็นับว่าเป็นผู้ร่วมทางที่ดีโดยบังเอิญที่ผมจะได้เจอเพื่อนในมหาลัยเดียวกันนะ สิ่งสำคัญของผู้หญิงที่มากกว่าการถ่ายรูปก็คือของกิน เตยผู้หญิงคนเดียวนะขนาดนี้ อาสาที่จะลงไปซื้อน้ำเป๊ปซี่เลี้ยงผม แลกกับการขอให้ผมถ่ายรูปให้ อาจจะเป็นเพราะเตยไม่อยากเห็นผมติดไปมากกว่านี้ก็ว่าได้ น้ำเย็นๆกำลังไหลลงมากระแทกท้องของผม คงเป็นสิ่งที่ดับความร้อนได้บ้าง ก่อนที่เราทั้ง3คนจะเดินถ่ายรูปเล่นกันต่อไป โอเค กลับมาถ่ายตัวเองก็ได้ นับว่าเป็นการไม่เจอหน้ากันเพียงแค่ไม่ถึงเทอมเลยด้วยซ้ำ แต่ก็มีเรื่องราวมากมายของเพื่อนทั้งสองคนที่หยิบยกออกมาเล่าให้ผมฟัง จนผมลืมไปเลยว่า ผมมาเที่ยวคนเดียวนะ เราทั้ง3คนพากันเดินมาจนถึงสวนเบญจกิติ ผมบอกลาเตยกับมีน สองผู้ร่วมทางโดยบังเอิญของผม และเสียงของเตยก็ตะโกนออกมาว่า อย่าลืมส่งรูปให้ด้วยนะ ลูกผู้ชายแบบผมแล้วก็คงตอบไปอย่างแมนๆว่าลืมถ่าย แต่น้ำเป๊ปซี่ก็อร่อยนะ และผมก็เดินเข้ามาพักผ่อนให้หายร้อนที่สวนเบญจกิติ คงเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับเข้ามายังรูปแบบของตัวเอง และทิ้งผู้อื่นไว้ให้อยู่ในสถานะชั่วคราว ผมติดใจการเที่ยวคนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คงไม่สำคัญ บางครั้งการทำอะไรแบบไม่มีแผน ก็คงเป็นตัวแปรต้นที่ผมมักจะเอามันมาเป็นการแก้สมการให้กับ safe zone ของตัวเอง ที่ไม่ถูกจำกัดในเรื่องของกรอบเวลา และปล่อยให้ความคิดเป็นไปตามวิธีทำในแบบที่ควรจะเป็นของสมการนั้นๆ และทั้งหมดนี้ก็คือการตั้งโจทย์ของชีวิตผม แล้วชีวิตคุณล่ะ มีโจทย์ให้ตั้งแล้วหรือยัง